Reasons
กาซี ฮามัดเจ้าหน้าที่กลุ่มฮามาส
it is just for
แถลงในกรุงเบรุตของเลบานอนเมื่อวาน
for the uh, medical
นี้
and for
เรียกร้องให้มีการดำเนินการตามมติของที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น จี เอ ในเรื่องเกี่ยวกับการหยุดยิง เพื่อเปิดทางจัดส่งสิ่งของช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เข้าไปในฉนวนกาซาโดยทันที และบอกว่ามติของ ยู เอ็น จี เอ คือชัยชนะเพื่อชาวปาเลสไตน์ อย่างไรก็ตามมติดังกล่าวที่เสนอโดยจอร์แดนในนามกลุ่มประเทศอาหรับ ไม่ได้มีผลผูกมัดตามกฎหมายให้ต้องปฏิบัติตาม เป็นแต่เพียงการส่งนัยยะทางการเมืองและท่าทีของประชาคมโลกในกรณีนั้นๆ
نحن نطالب المجتمع الدولي وفي مقدمتهم الدول العربية والإسلامية بالتطبيق الفوري والعاجل لقرار الجمعية العامة بإدخال الوقود ومواد الإغاثة والمواد الطبية للمدنيين، ونعتبر القرار الذي صدر هو انتصار لشعبنا الفلسطيني.
ด้านอาบูโอเบดา โฆษกของฮามาส แถลงผ่านสถานีโทรทัศน์ว่า กลุ่มฮามาสพร้อมปล่อยตัวประกันที่จับตัวมาในฉนวนกาซา ถ้าอิสราเอลยอมปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในเรือนจำของอิสราเอลทั้งหมด ขณะเดียวกันถ้าอิสราเอลต้องการดำเนินการเรื่องตัวประกันแบบเป็นขั้นเป็นตอน กลุ่มฮามาสพร้อมดำเนินการตามนั้นเช่นกัน การแถลงของกลุ่มฮามาสมีขึ้นขณะที่เบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลแถลงว่าการบุกโจมตีของกลุ่มฮามาสในทางภาคพื้นดินในฉนวนกาซาถือเป็นช่วงที่สองของสงครามกับกลุ่มฮามาส เนทันยาฮูอธิบายด้วยว่านี่จะเป็นการสู้รบที่ใช้เวลานานและมีความยุ่งยาก ส่วนการช่วยเหลือตัวประกัน อิสราเอลจะใช้ทุกเงื่อนไขเพื่อนำตัวประกันกลับบ้าน รวมทั้งมีการหารือเรื่องแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย ขณะที่กลุ่มฮามาสก็ยิงจรวดไปตกในพื้นที่ทางภาคใต้ของอิสราเอลเมื่อวานนี้ ทำให้เกิดไฟไหม้และกลุ่มควัน ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในฝั่งอิสราเอล ด้านทหารกองพันผสมของอิสราเอลรวมทั้งหน่วยยานเกราะและทหารราบ เข้าปฏิบัติทางภาคพื้นดินในพื้นที่ทางเหนือของฉนวนกาซามาตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ และพร้อมระดมการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาอย่างเข้มข้น เพื่อสนับสนุนการรบทางภาคพื้นดิน ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดขณะนี้ทะลุ เก้าพัน รายแล้ว